นี่ค่ะ ตรงด้านหน้าเราตรงนี้เราจะทำเป็นสันทบ ทีนี้เราจะมาแต่งด้านของของตัวเสื้อจะวัดจากเส้นรักแร้ที่เราโค้งใหม่ลงมาอีกสักประมาณสองเซนถึงสองเซนครึ่งนะ ประมาณนี้ นี่ค่ะ ต้องการให้รักแร้เขากว้างหน่อย นี่ค่ะเราจะโค้งรักแร้เขาล้ำเข้ามา อันนี้คือเส้นอกสูงอกห่างของเราหน้าอกเราอยู่ตรงนี้ถูกต้องไหมคะจะโค้งเราก็ต้องดูด้วยนะคะว่าหน้าอกเราอยู่จุดไหน นี่ค่ะ อ่า ต้องการให้เขาสายเขาอยู่ระดับไหน ขีดล้ำเข้ามานะคะเราแต่งนะคะขึ้นอยู่กับขึ้นอยู่กับเรานะคะการดีไซน์ อ่าเราวาดเลยนะคะเราใช้เส้นนี้แล้วนะด้านหลังก็เช่นกัน ชุดเอี๊ยม อ่าตรงนี้นะคะ